สวัสดีครับ พบกับตูมตามอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้างรายได้ผ่าน YouTube นะครับ การจะสร้างรายได้ผ่าน YouTube ได้เนี่ยจำเป็นต้องมีทั้งหมด สาม อย่างนะครับ อย่างแรกคือ ไอ ดี Gmail นะครับ แล้วก็อย่างที่สองคือช่อง YouTube ของเรา อย่างที่สามคือ ไอ ดี Google AdSense นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท google ดอท คอม หรือว่า google ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็ให้มาดูที่มุมขวาบนของเว็บไซต์นะครับ เขาจะมี ไอ ดี Gmail ที่เราเคยล็อกอินอยู่ หรือถ้าใครไม่มีนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลครับ กดเพิ่มบัญชีนะครับ แล้วก็ให้สร้างบัญชี คลิกตรงนี้ ตรงสร้างบัญชีเนี่ย เขาก็จะมีให้เราใส่ชื่อ นามสกุล อีเมล ซึ่งตรงอีเมลเนี่ยก็คือชื่อของเรานะครับ ชื่ออะไรก็ได้ที่เราอยากจะสมัคร ตรงรหัส รหัสผ่านนะครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้รหัสผ่านที่มีทั้งตัวหนังสือภาษาอังกฤษ แล้วก็ตัวเลขผสมกันไปนะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดู หลังจากนั้นนะครับ ให้คลิกเข้ามาตรงที่วันเกิด แล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิดของเราเข้าไปนะครับ ถึงตรงวันเกิดนะครับ ตรงนี้ถ้าใครก็ตามที่อายุยังไม่ถึง สิบแปด เนี่ย แนะนำว่าให้ใช้ชื่อพ่อแม่หรือว่าคนที่อายุเกิน สิบแปด แล้วในการสมัครนะครับ เพราะว่าการจะหารายได้จาก Google AdSense เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีอายุ สิบแปด ขึ้นไปครับ แล้วเราก็เลือกเพศ เลือกเบอร์โทร ตรงที่อยู่อีเมลปัจจุบันเนี่ย ถ้าเรามีอีเมลของ Hotmail หรือว่า Yahoo ก็ตามนะครับ เราสามารถใช้ที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยในการกรอกข้อมูลตรงนี้ได้นะครับ การติ๊กข้ามการยืนยันเนี่ยก็คือเขาจะมีการโทรมา confirm ทางโทรศัพท์กับเรา แต่เราไม่จำเป็นต้องคลิกข้าม เอ้ย ให้เขาโทรมาก็ได้นะครับ เราสามารถใส่เลขที่แสดงอยู่ตรงนี้ ซึ่งของผมคือเลข สองเก้าเจ็ด นะครับ อ่า หรือถ้าสมมติว่ารูปของใครไม่ค่อยชัดนะครับ เราสามารถกดเปลี่ยนรูปตรงนี้ได้ อ่า อันนี้ไม่ค่อยชัดเห็นไหมครับ ก็คือเป็นจริงๆแล้วคือ หนึ่งศูนย์เจ็ดสอง เราเปลี่ยนได้ อ่า อันนี้ชัดละ ก็เป็น ห้าสามห้าหก เดี๋ยวผมขอใส่ชื่อแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงชื่อนามสกุลตรงนี้เราสามารถใส่เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ แต่ว่าการที่ใส่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยจะช่วยป้องกันการสับสนเวลาที่เราสมัคร ไอ ดี อื่นๆในการใช้งานนะครับ หลังจากนั้นก็กดคลิกที่ขั้นตอนถัดไป โอเค แล้วหลังจากนี้นะครับ เขาก็มีให้เรายืนยันบัญชีของเราด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส ข้อความเนี่ยเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ของเรา หลังจากที่เรากดทำต่อแล้วนะครับ กดทำต่อปุ๊บเขาก็จะมีอีเมลส่งมาให้เรานะครับ ที่มือถือของเรา ก็จะเป็นเลขรหัสหกตัว ให้เราใส่เลขหกตัวนี้เพื่อยืนยันการสมัครอีเมลนะครับ หลังจากที่เราทำการยืนยันอีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับ อีเมลเราก็จะพร้อมใช้งานแล้ว ก็ให้เราเข้ามาคลิกเข้ามาดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จีเมล ดอท คอม นะครับ เอาละครับ และนี่คืออีเมลใหม่ของผมที่เพิ่งสมัครไปนะครับ พอเราสมัครอีเมลเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมีอีเมลส่งจาก Google Team ส่งมาบอกนู่นนี่นั่นก็ทั่วไปนะครับ หลังจากนั้นให้เราใช้อีเมลที่เราเพิ่งสมัครกับ Gmail เนี่ยในการเปิดช่อง YouTube ครับ เข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท youtube ดอท คอม นะครับ โอเค เมื่อเราเข้ามาถึงเว็บไซต์ YouTube แล้วนะครับ ก็ให้เราดูบริเวณมุมขวาบน เหมือนกับที่เราคลิกดูของเอ่อ Google นะครับ เว็บไซต์ Google แล้วก็ถ้าตรงเนี้ย ตรงการล็อกอินเนี้ย ถ้าใครยังไม่เคยล็อกอินนะครับ เราก็สามารถกดล็อกอินตัวนี้ได้ แล้วก็ให้ใส่อีเมลกับ password ของเราที่เพิ่งสมัครไปเมื่อกี้ครับ โดยของผมเนี่ย ตอนนี้คือผมเคยล็อกอินเข้าไปแล้ว ก็ให้กดล็อกอินแล้วก็ใส่อีเมลใหม่เข้าไป เอาละครับ ตอนนี้อีเมลของผมเนี่ยได้ทำการเปิดช่อง YouTube เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราทำการเปิดช่อง YouTube ของ Gmail ใหม่ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาให้เราคลิกที่บริเวณขวาบนอีกเหมือนเดิม กดไปที่ Creator Studio นะครับ สำหรับใครที่ตรงนี้ใช้เป็นภาษาไทยเนี่ย หรือว่าใช้เป็นภาษาอังกฤษแล้วอยากเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้เลื่อนลงไปดูที่ล่างสุดของเว็บ YouTube นะครับ ตรงนี้เขาจะมีให้เราเปลี่ยนภาษา อ่ะก็เลือกภาษาที่เราอ่านออกนะครับ อาจจะอ่านภาษาอาหรับหรือภาษาสเปนอะไรก็ได้แล้วแต่คนนะครับ ของผมใช้เป็นภาษาไทยแล้วกัน อยู่ทางด้านขวามือสุดนะครับ โอเค ให้ทุกคนใช้เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ จะได้ทำตามกันแล้วก็เหมือนกันจะได้ไม่สับสน หลังจากนั้นให้เราคลิกไปที่รูปภาพโปรไฟล์ของเรา แล้วก็กดที่สตูดิโอผู้สร้างนะครับ โอเค ตอนนี้ผมยังไม่มีช่อง YouTube ของตัวเอง กดสร้างช่องไปเลย โอเค คนอื่นจะเห็นคุณอย่างไร แปลกๆ แปลเป็นภาษาไทยแล้วมันแปลกๆนะครับ โอเค ผมเขียน ตูมตาม ชื่อตูมตามนามสกุลรักสนุกกันนะครับ โอเค แล้วก็ตั้งชื่อ ตั้งใส่วันเกิด แล้วก็เปลี่ยนรูปได้นะครับ ตรงนี้ รูปภาพ ตัวนี้เราจะใส่รูปของเราหรือว่า รูปของ โลโก้ของสัญลักษณ์ช่องเราอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตั้งเป็นรูปโปรไฟล์นะครับ เรียบร้อยกดดำเนินการต่อ โอเค ผมเปิดช่องเรียบร้อยแล้วครับ เขาก็จะมีตัว เหมือนเป็นระฆังเตือน ขึ้นมาสองอัน คลิกดูว่าเป็นยังไง โอเค เขาก็บอกว่ายินดีต้อนรับสู่ Google บวกนะครับ Google บวกเนี่ยเป็นโซเชียลมีเดียเหมือนกับ Facebook นะครับ คือเราจำเป็นต้องมี Google บวกในการสมัคร YouTube แล้วก็ พวก ไอ ดี ต่างๆเกี่ยวกับของ Gmail นะครับ คือเขาเหมือนบังคับเราเล่นประมาณนั้น โอเค ลองคลิกเข้าไปดูที่ Google บวก เมื่อเราเข้ามาถึง Google บวกเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากเนี้ย คือมันจะมีวิธีการที่ว่าเหมือนสร้าง ยู อาร์ แอล ของเว็บไซต์ YouTube ของเรานะครับ จำเป็นต้องลิงก์กับ Google บวกเท่านั้น สมมติว่าผมตั้งชื่อ Google บวกว่าตูมตาม จุดๆๆ คราวนี้เมื่อผมได้ ยู อาร์ แอล ของ Google บวกปุ๊บเนี่ย ผมก็สามารถเชื่อมโยง ยู อาร์ แอล เนี้ย กับ ช่อง YouTube ของผมได้ ยู อาร์ แอล คืออะไรนะครับ ยู อาร์ แอล คือตรง คลิกเข้ามาตัวนี้ครับ ยู อาร์ แอล คือชื่อ ที่เราใช้สำหรับให้คนอื่น ค้นหาเรานะครับ หรือว่า เป็นที่อยู่บนเว็บไซต์นั่นเอง เป็นบนโลกออนไลน์ครับ ถ้าเราไม่มี ยู อาร์ แอล ที่เรียกง่ายๆนะครับ มันก็จะเป็นตัวหนังสือมั่วๆ บวกกับตัวเลขมั่วๆอย่างเงี้ย คือก็จะไม่มีใครจำเราได้ใช่ไหมครับ แต่ในกรณีบางครั้งเนี่ย สมมติว่าผมต้องการจะทำเป็นนามบัตรหรืออะไรก็ตาม แล้วผมอยากให้คนอื่นเข้ามาดูง่ายๆ ผมก็จำเป็นต้องมี ยู อาร์ แอล ที่เป็นชื่อของผมตรงนี้นะครับ ก็จะง่ายกว่า เดี๋ยวจะสอนในคลิปหน้านะครับ ในคลิปนี้เราจะพูดถึงวิธีการสร้างรายได้อย่างเดียว โอเค หลังจากนั้นให้เราเข้ามาดูที่ช่องนะครับ เอาละครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาที่ช่องของ ตรงแถบด้านซ้ายนะครับ คลิกเข้ามาที่ช่องนะครับ แล้วเขาก็จะมีการให้เรายืนยัน เมื่อเราทำการยืนยัน ตัวตนของเราเรียบร้อยผ่านมือถือเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาก็ให้เราดูแถบที่เขียนว่าสร้างรายได้นะครับ ให้เรากดเปิดใช้งานครับ เมื่อเรากดเปิดใช้งานแล้วนะครับ เขาก็จะมีแถบตัวนี้เขียนว่าเปิดใช้งานบัญชีของฉัน ก็คลิกเข้าไปเลยครับ ก็ติ๊กยอมรับให้หมดนะครับ โอเค เขาก็สอนวิธีคร่าวๆนะครับ ผมจะกดผ่านไปเลยแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันในการอัปโหลดคลิปวิดีโอนะครับ เอาล่ะ ตอนเนี้ยของผมเนี่ยเป็นช่องใหม่ที่ยังไม่มีวิดีโอเลยนะครับ ผมจะทำการอัปโหลดวิดีโอขึ้นไป ในการอัปโหลดคลิปวิดีโอนะครับ ก็หลังจากที่เราทุกคนเนี่ยได้ทำการตัดต่อคลิปวิดีโอของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดคลิกที่อัปโหลดตรงมุมขวา แล้วก็ลากไฟล์เข้ามาใส่นะครับ หลังจากที่เราลากไฟล์วิดีโอเข้ามาใส่ปุ๊บ ก็ให้เราตั้งชื่อใส่คำอธิบายต่างๆ แท็กตรงนี้ก็เหมือนว่าต้องการให้เขาค้นหาเรา เจอด้วยคำว่าอะไร เช่น สมมุติว่าผมบอกว่าให้ค้นว่าตูมตาม ก็พิมพ์ว่าตูมตามเข้าไป กดเมื่อพิมพ์เสร็จปุ๊บให้กด enter นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ตามนะครับ โอเค เมื่อเรา ตั้งค่าตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ให้มาดูที่การสร้างรายได้ครับ ผมกดคลิกตรงนี้สร้างรายได้ปุ๊บ เขาก็มีคำเตือนขึ้นมานิดหน่อย ก็ให้เรารับทราบไปนะครับ เมื่อเราสร้างรายได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มาดูการตั้งค่าขั้นสูง ตัวนี้ก็แล้วแต่ว่า คลิปวิดีโอของใครเนี่ยเกี่ยวกับเนื้อหาอะไรก็ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการจะแชร์บน YouTube นะครับ แล้วก็ วันที่บันทึกก็คือวันที่เราทำคลิปเสร็จนั่นเอง ตำแหน่งวิดีโอเนี่ยจะเลือกประเทศไทยหรืออะไรก็ได้ แล้วก็เลือกภาษาของเรานะครับ ในส่วนอื่นๆของตรง ที่เกี่ยวกับการตั้งค่าขั้นสูงเนี่ย เราไม่ได้เป็นต้องตั้งก็ได้นะครับ เท่านี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็กดเผยแพร่ ในระหว่างที่เรากำลังอัปโหลดคลิปวิดีโออยู่แล้วยังไม่เสร็จนะครับ ก็ให้เราลองกลับไปดูที่ youtube ดอท คอม เมื่อเข้ามาที่หน้า YouTube แล้วนะครับ ให้เราดูที่มุมขวาบน แล้วก็กดที่ สตูดิโอผู้สร้างอีกครั้งหนึ่งครับ ตรงหน้าแดชบอร์ดเนี่ย ก็จะเป็นเกี่ยวกับว่า ภาพรวมของเรานะครับ เขาจะมีเขียนมีเกี่ยวกับว่าสร้างรายได้เท่าไหร่แล้วตอนนี้ ซึ่ง รายได้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับ จำนวนคนดูคลิปวิดีโอของเรานะครับ ถ้าคลิปวิดีโอของเราเป็นประโยชน์หรือว่า สร้างความบันเทิงหรืออะไรก็ตามที่มีคนชอบดูเราเยอะๆเนี่ย เราก็จะได้รายได้จากการโฆษณาที่ขึ้นมาบนแถบ วิดีโอครับ ตอนนี้ผมเข้ามาดูที่เครื่องมือการจัดการวิดีโอนะครับสำหรับคนที่ใช้เป็นภาษาอังกฤษก็ได้เขียนมันก็ได้เขียนว่า Video Manager นะครับ ถ้าเราทำการอัปโหลดคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะครับ ตรงสีเขียวเนี่ย ก็จะเป็น เอ่อเขียนว่าเป็นตัวเหมือนแบบ สัญลักษณ์ของเงินดอลลาร์ครับ เป็นตัว S แล้วก็ขีด ส่วนหน้าที่เราอัปโหลดวิดีโอเนี่ยก็อย่าเพิ่งปิดไปนะครับ ให้มันอัปโหลดให้เสร็จก่อนค่อยปิด หรือถ้า ถ้าใครแบบที่เน็ตเร็วๆนะครับ ก็นั่งรอจนมันโหลดเสร็จ แล้วค่อยเข้าไปจัดการวิดีโอทีหลังก็ได้นะครับ คราวนี้เราลองกลับมาดูที่คำว่าช่องอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่เรากลับมาดูที่คำว่าช่องนะครับ ก็ให้เรามาดูที่แถบที่เขียนว่าสร้างรายได้อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้มันจะเป็นสีเขียว สีเขียวก็คือ เอ่อได้ทำการเปิดใช้งานไปแล้วนะครับ ให้เราคลิกดูที่ดูการตั้งค่าการสร้างรายได้นะครับ ตรงการสร้างรายได้นะครับ ตรงนี้ ให้เราคลิกที่ ฉันจะได้รับการชำระเงินอย่างไร ภาษาไทยมันดูเป็นทางการมากมายเลยนะครับ โอเค ก็ให้เราให้เราคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีพูดถึง Google AdSense นะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่สามที่เราต้องมี ในการหารายได้จาก Google นะครับ กดเชื่อมโยงบัญชี AdSense ครับ อ่ะเขาก็จะเตือนว่าเนี่ยตอนนี้คุณยังไม่มี ไอ ดี AdSense นะ ต้องสมัคร หรือว่าถ้าเรามีอยู่แล้ว เราก็สามารถเชื่อมโยง ช่อง YouTube ของเราเนี่ยเข้าไปกับ ไอ ดี Google AdSense อันเดิมที่เรามีอยู่แล้วได้นะครับ คลิกถัดไปครับ เอาละครับ มาถึงตรงนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่าของผมเนี่ยมีการล็อกอิน ไอ ดี Google AdSense อยู่แล้ว ผมจะเชื่อมโยงกับ ไอ ดี Google AdSense นี้เลยไหมนะครับ ซึ่ง ตัวนี้มันเป็นเหมือนข้อจำกัดอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมได้พูดไปแล้ว หรืออาจจะยังไม่ได้พูดนะครับ ขอพูดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งก็คือ คอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องสามารถล็อกอิน ไอ ดี Google AdSense ได้แค่ ไอ ดี เดียวนะครับ เพราะฉะนั้น หลังจากที่ เราทำการสมัครไปแล้ว แล้วหรือว่าหรือว่าเราได้ทำการสมัครใน คอมพิวเตอร์ของเพื่อนเราซึ่งมี ไอ ดี Google AdSense อยู่เนี่ย เราก็จะไม่สามารถสมัคร ไอ ดี ใหม่ได้นะครับ แต่ในกรณีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดทำการสร้างบัญชีใหม่ คือจริงๆแล้วถ้าผมสร้างไปเนี่ย มันก็จะไม่ผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ควรสร้าง ไอ ดี Google AdSense ใหม่ เอาละ ตอนนี้ผมก็มาสู่หน้าที่ มันควรจะเป็นสำหรับคนที่ยังไม่มี ไอ ดี Google AdSense นะครับ ให้กด คลิกที่สร้างบัญชีครับ คือการ ตรงสร้างบัญชีตรงนี้นะครับ คือสมมุติ เรายังไม่มี ไอ ดี Gmail เนี่ย เราก็สามารถสร้าง ไอ ดี ใหม่ก็ได้ แต่ว่าอันนี้เราได้สมัครไปตั้งแต่ขั้นตอนแรกแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะล็อกอินเข้าใช้งาน ผมจะล็อกอินเข้าใช้งานด้วย Gmail ใหม่ของผมนะครับ ที่เพิ่งสมัครไป หลังจากที่ผมกดสร้างบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับ คือถ้าใครที่มี Google เอ่อ Gmail อยู่แล้วเนี่ย ก็ให้ล็อกอินเข้าไปเลย ถ้าใครยังไม่มีก็ให้สร้างใหม่นะครับ ตอนนี้ผมทำการใช้อีเมลใหม่ที่ผมเพิ่งสมัคร ไปเนี่ยในการล็อกอิน Google AdSense ครับ ขั้นตอนแรกก็จะผ่านไป ขั้นตอนที่สองคือ เขาจะให้ระบุเว็บไซต์ของเรานะครับ ชื่อนี้เป็นชื่อ Channel ของ YouTube ที่ผมเพิ่งสร้างไปเมื่อกี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับว่าที่ผมบอก ว่ามันจะเป็นชื่อแบบยึกยือยึกยือมีตัวหนังสือกับตัวเลขแบบแปลกๆ ซึ่งเราก็จะไม่รู้ว่า มันคืออะไรวะเนี่ย คำพวกนี้อ่ะ คราวนี้เนื้อหาของภาษา เราเป็นคนไทยก็เลือกภาษาไทย กดดำเนินการต่อนะครับ เลือกประเทศเขตแดนนะครับ ประเทศไทยอยู่ไหน ถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะอยู่ล่างๆนะครับ ประเทศไทย อยู่ไหน หาไม่เจอ อ่า เจอแล้ว ประเทศไทยนะครับ อยู่ต่อจากประเทศแทนซาเนียนะครับ อยู่ใกล้ๆกับไต้หวัน ก็เหมือนว่าเขาเรียงจากตัวหนังสือภาษาอังกฤษมั้ง เดา ไม่ใช่ไม่ใช่ เหมือนเขาเรียงจากตัวหนังสือภาษาไทย ช่างมันเถอะเอาว่ามันอยู่ใกล้ๆกับ ไต้หวันกับแทนซาเนียนะครับ นอร์เวย์อะไรพวกนี้ โอเค เขาเขาก็จะเลือกเขตเวลาให้เรานะครับ ก็คือบวกเจ็ด เป็นปกติ ส่วนตรงนี้ถ้าใครที่เป็นธุรกิจเนี่ย ก็คลิกธุรกิจแล้วก็ตั้งใส่ชื่อบริษัทอะไรเข้าไปนะครับ แต่ถ้าใครที่เป็น ไอ ดี ของส่วนตัวนะครับ ก็ส่วนบุคคลไป ขณะนี้เราสนับสนุนอักษรอักขระ ไอ เอส โอ ลาตินหนึ่งนะครับ ก็คือว่าง่ายก็คือภาษาอังกฤษนั่นเอง เราไม่สามารถพิมพ์ชื่อภาษาไทยเข้าไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าตอนที่เราสมัคร Gmail เนี่ยควรจะสมัครเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ที่อยู่ก็ให้เราใส่ที่อยู่อะไร ของเราเข้าไปนะครับ ก็ให้ใส่ที่อยู่ที่มันเป็นเรื่องจริงนะครับ อ่ะ โอเค เราก็กดติ๊กทุกอย่าง หลังจากที่เราใส่ที่อยู่ที่ถูกต้องไปแล้วนะครับ และให้เรากดส่งใบสมัครของฉันนะครับ ตัวนี้ผม ตัวนี้หลังจากที่เรากดส่งใบสมัครปุ๊บ เราจำเป็นจะต้องรอ สอง วันนะครับ ในการที่ Google AdSense จะ คือเหมือนจริงๆ เขาจะเขียนว่าให้รอประมาณ สอง สัปดาห์ แต่เอาจริงๆ แล้วเนี่ยมันใช้เวลาประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงเท่านั้นเอง ในการที่ Google จะทำการยืนยัน ไอ ดี ของเราแล้วเราก็สามารถใช้ได้นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการสมัคร Google AdSense ไปแล้วนะครับ คราวนี้ก็ให้เรามาเชื่อมโยง ไอ ดี YouTube กับ Google AdSense ของเรา Google AdSense เนี่ยเป็น เอ่อ ไอ ดี เหมือนว่าเป็นชื่อบัญชีกลาง เป็นเหมือนว่าสมุดบัญชีออนไลน์ของเรา เพราะงั้นเวลาที่เราได้เงินจากพวกค่าโฆษณาหรืออะไรต่างๆ ก็ตามที่มีคนเข้ามาดูช่องของเรานะครับ เขาก็จะรวบรวมเงินไว้ใน Google AdSense ทั้งหมด วิธีการนะครับ ให้เราเข้ามาที่สตูดิโอผู้สร้างนะครับ กดคลิกที่ช่อง ดูขั้นตอนการสร้างรายได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ให้เชื่อมโยงบัญชี AdSense ตอนนี้นะครับ ถ้าเราเนี่ยทำการสมัคร Google AdSense แล้วผ่านนะครับ ที่ผมบอกว่าให้รอ หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับ แล้วมันผ่านเนี่ยก็ให้เรากดเข้าไปใช้ ไอ ดี Google AdSense ได้เลยนะครับ ก็คลิกที่ใช่ไปโอเค เมื่อ เมื่อเราผ่านปุ๊บมันก็จะไม่ใช่หน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดใน ไอ ดี ที่ผมเนี่ย มีช่องมีการเชื่อมโยง Google AdSense ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับคลิกดูสถานะที่ช่องนะครับ แล้วก็ดูการสร้างรายได้ หลังจากที่ Google AdSense ของเราผ่านเรียบร้อย แล้วเรามีการเชื่อมโยง YouTube กับ Google AdSense เสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะขึ้นเป็นสถานะแบบนี้ครับ สถานะบัญชี มีการสร้างรายได้เรียบร้อย เชื่อมโยงกับ AdSense เรียบร้อยแล้ว อ่า ขณะนี้บัญชี AdSense ที่คุณเชื่อมโยงได้รับการอนุมัติแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วเราก็สามารถตั้งค่าได้ว่า คืออย่างที่เคยบอกไปว่าเวลาที่เราสมัคร Google AdSense ไปแล้วเนี่ย ในหนึ่งเครื่องสามารถล็อกอินได้แค่บัญชีเดียวไม่สามารถสร้างบัญชีใหม่ในเครื่องที่มีการล็อกอินไปแล้วได้นะครับ ก็สมมติเรามี Gmail หลาย ๆ อัน เช่น ผมมีอีเมลอันนึงของเป็นช่องส่วนตัวของผม แล้วอีเมลนึงเป็นช่องเกี่ยวกับงานหรืออะไรก็ตามที่ผมทำหรือเป็นรายการอีกรายการหนึ่งของผมนะครับ ผมก็สามารถตั้งค่า AdSense ได้ ซึ่งเรื่องพวกนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันในคลิปหน้าวิธีการตั้งค่า Google AdSense นะครับ แล้วก็สำหรับการเชื่อมโยง Blogger กับ Google AdSense เนี่ยเราก็จะไปดูกันในคลิปต่อไปเหมือนกัน ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทวนแล้วก็สรุปนะครับ ในคลิปนี้ก็คือสำหรับการสร้างรายได้จาก YouTube นะครับ เราจำเป็นต้องมีทั้งหมด สาม อย่าง อย่างแรกคือ Gmail อย่างที่สองคือช่อง YouTube แล้วก็อย่างที่สามคือ ไอ ดี Google AdSense นะครับ แล้วข้อกำหนดก็คือเราต้องมีอายุมากกว่า สิบแปด ปีขึ้นไป ในคอมพิวเตอร์ที่เราทำการสมัคร Google AdSense เนี่ย ต้องไม่เคยมีการล็อกอิน Google AdSense ที่ได้รับการอนุมัติแล้วมาก่อนนะครับสำหรับใครที่เคยสมัคร Google AdSense ผ่าน Blogger แล้วไม่ผ่านเนี่ย ผมแนะนำว่าให้สร้าง Gmail ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ทำการสมัคร YouTube ของ Gmail ใหม่นะครับ ตั้งช่องใหม่ขึ้นมาเลย แล้วก็ให้เราเนี่ยทำการสร้างรายได้ทบทวนวิธีการที่ผมได้สอนไปในก่อนหน้านี้นะครับ กดคลิกสร้างรายได้สร้าง ไอ ดี Google AdSense ขึ้นมาจาก Gmail อันใหม่ของเรา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราได้รับการอนุมัติแล้ว ซึ่งซึ่งการสร้าง Google AdSense ผ่าน YouTube เนี่ยจะเป็นการสมัครที่ง่ายมาก แล้วก็จะผ่านได้เลยใน หกถึงแปด ชั่วโมง ก็ให้เราอัปโหลดคลิปวิดีโอเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำขั้นตอนที่ผมสอนมา หลังจากนั้นเมื่อเรามี Google AdSense แล้วเนี่ย เราก็สามารถเอา Google AdSense อันเนี้ยเข้าไปเชื่อมโยงกับ Gmail เก่าๆของเราได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามหรือสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ หรือว่าอีเมลมาหาผมก็ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ